Loading my bullets with my blood in the round. Yeah, she's a sweet six shooter. She knows how to get down into the kickback. When my heart is the ground, she said, "You think you're so tough, baby? Put your hands up."
กล่าวสวัสดีท่านผู้ชมก่อนเลยนะครับวันนี้ก็อยู่กับผมนาย CDuY Channel เช่นเคยนะฮะและวันนี้ก็อยู่ในเกม Marvel Future Fight นะฮะและ วันนี้ก็จะมาล่าบอสใน EP เขาเรียกว่า EP เลย EP 7 นะฮะผมขอข้ามไป EP หนึ่งเพราะว่า EP 6กำลัง render อยู่นะฮะเพราะว่าผมจะลงคลิปนี้ก่อนเป็นกระโดดข้าม EP ไปโอเคนะครับวันนี้ก็เป็นกระแสฮือฮากันมากในกลุ่ม นะครับบอกว่าบอสจะมีการรวมมิตรเกิดขึ้น รวมมิตรนี่ก็คือ2ตัวนะฮะ ในความคิดผมนะฮะสำหรับมือใหม่นี่ ผมว่าน่าจะมีสิทธิ์ที่จะชนะยากมากนะฮะ สำหรับผมก็เป็นมือใหม่คนหนึ่งเหมือนกันนะครับก็ไม่ได้เก่งแบบปุ้มป้ามปุ้มป้ามอะไรขนาดนั้น โอเคนะครับสำหรับผมก็จะลงแบบไม่ประมาทเลยสำหรับ ในกลุ่มก็คุยกันนะฮะ มามันเลือดเยอะกว่าปกติเอาท่านอตคิวมันเลยทนไม่ไหว กว่าจะชนะรอบแรกหืดขึ้นคอเลย โอเคจริงๆนะครับเมื่อกี้ผมก็ลองชารอนกับตันแล้วก็บักกี้นะฮะแม่งเอ้ย ผมเอาไอ้นี่ไม่ลงว่ะ แบ็กดรอปอะเลือดมันเหลือประมาณ 30% นะฮะคราวนี้ผมคิดว่านะ ผมคิดว่าการรวมมิดบอสอย่างเงี้ย มันน่าจะให้เพิ่มอีกสักคนนะแบบ อีกสักเซตหนึ่งอะคือแบบเพิ่มเล่นออนไลน์อีกสักคนมาช่วยกันอะไรเงี้ยมันน่าจะโอเคนะครับ แล้วก็ผมสังเกตอยู่จุดๆหนึ่งนะฮะ โอเคเดี๋ยวไปดูกัน เวลาแอนท์แมน ฉีดไอยาย่อส่วนนะฮะ คือปกติบอสไอบอสเวิร์ดนะฮะ มันจะฉีดไม่ได้ใช่ไหมนี่มันฉีดแล้วมันจะตัวเล็กลงอ่ะ แต่มันใช้กับบอสไม่ได้ใช่ไหมครับแต่นี่เราจะดูกันว่าทำไมมันถึงใช้ได้ หรือว่าสมมติเราเล่นสไปเดอร์แมนอย่างเงี้ยมันจะเป็นยาให้เราเปล่าวะถ้าเป็นได้ผมว่าเจ๋งเหมือนกันนะ ถือว่าเราได้เปรียบอีกนิดนึงเดี๋ยวไปดูกันดีกว่า สำหรับผมก็จะไม่ประมาทนะฮะ จะเอาแม่งทีละสองตัวเลยหัวร้อนละ เย็ดแค่ เยอะเยอะหัวร้อนหัว เป็นยังไงฮะเฮ้ย what เดี๋ยวดูนะครับผมจะฉีดใส่เมา น่า <laughs> ทำไมเมาน่ารักจัง เนี่ยมันก็จะตัวเล็ก เรื่องมันเท่าไหร่ โอเคทำไปเรื่อยๆ สำหรับวันนี้ก็จะไม่มา แนะนำอะไรอย่างใดครับเพราะว่าผมก็หัวร้อนเหมือนกันนะครับ ประมาณว่าแบบ มือใหม่กูไม่ต้องตอนนี้คือมีที่อะไรใส่ไปก่อนนะฮะ ดูจากสภาพแล้ว มันไม่ใช่หมูจริงๆ สุดยอดแล้วดูเวลาครับมันให้ประมาณ5 นาทีใช่ปะ เวลาอันน้อยนิด ตัวมึงเล็กจังวะ ชีตชีตไหนอยู่ไหนมา ชีตตับตับ เอาชาลอนรีบเคลียร์รีบทำเวลาเดี๋ยว โอเค ผมว่าแบ็กดรอปนี่ สุดยอด <laughs> คือมันก็โหดเหมือนเดิมนะทุกตัวมันเหมือนมี2ตัวมาในเวลาเดียวกันมันเป็นอะไรที่แบบท้าทายมากสำหรับคนที่เล่นเก่าคนผู้เล่นเก่าๆนะฮะที่แบบเทพๆแบบทุกวันเคลียร์ได้5วันอะไรอย่างเงี้ย ผมว่า ถ้าผมถึงในระดับนั้นก็ ว่าจะเล่นอันนี้สนุกมากนะ เดี๋ยววันหลังจะเอา tier 2ทั้งทีมทั้งเซตทั้งหาเหวเลยมา รู้เลย เชีย What เดี๋ยวกันหน่อย มันเป็นยังไง สำหรับใครที่คิดว่าผมจะมาแบบ ปึ้มปั้มปึ้มปั้มรีวิวตัวครับอย่าคิดเลยนะครับ <laughs> คือผมก็เป็นผู้เล่นกากๆคนหนึ่งนะครับโอ้โหโดนอะไรเนี่ย เพราะว่า ผมเอามันนะครับ ไม่ได้จริงจังในขนาดนั้น โอเค เฮ้ยเห็นบ้างเมื่อกี้ ไอมามันติดบัฟลดเลือดเนี่ยเลือดไหลอ่ะ ผมว่านะมันมีอาการแบบ เกิดบัฟอ่ะเขาเรียกว่าไม่มีบัฟป้องกันเหมือนบอสเวอร์ธรรมดาโอเคมาเอาตายแล้ว มาไอ้แบ็คดอฟหัวดอ จัดไปชุดใหญ่ไฟไม่กระพริบ ตาม เปลี่ยนก่อนเดี๋ยวชาลอนกู เจ็บ เป็นยังไงเดี๋ยวฉีดดิ <laughs> ทำไมน่ารักจัง <laughs> ตัวก็ปิ๊กเดียวเท่ากันเลยนะ ปึ๊บ รู้เลย ต้องกดผิด skill เฮ้ยชิปชาลอน ชี ไม่ได้ครับอย่าให้ชาลอนเราเป็นอะไรเด็ดขาด ผมว่านะ อาจจะเล่นได้วันรอบวันละรอบ คือมันเถื่อนจริงอะไรจริงนะครับท่านผู้ชม ผม ตัวเล็กหน่อย <laughs> ผมว่ามันมี buff อะไรอย่างงี้เฮ้ยเดี๋ยวผมลองสไปเดอร์แมนก่อน ผมว่าถ้าได้อาจจะมีส่วนนะ เจ๋งเลยอ่ะเฮ้ยดูดิดูหมุนนี่ทำไมจากน่ากลัวน่ากลัวนี่เป็นน่ารักเลยอ่ะ ไป โอ้โหครึ่งหลอดเลยชาลอนกู มันเป็นยังไง โอ้โห โดนหน่อย โอ้โหเค โดนเกาะแตกเกาะแตก เกาะแตกเลยน้องหืม หืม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 มีสองพี่ให้สาม ไอ้กูเอ้ยเฮ้ยเฮ้ย ชาร้อนเลยเหลือ 4,000 ละ ไอแมนไป โหตีไม่เข้าเลย มันเป็นยังไงวะเนี่ยฮะ ทุบทุบทุบ แล้วถ้าสมมตินะ สมมติผมไปโดนไอ้เหลืองๆของไอ้เหลืองของไอ้เมาส์นี่ผมจะโดนแช่แข็งวะ ผมว่าโดนแน่เลย โอ้โหเวลาแทบไม่พอ ถ้าแพ้นะ ดูดีได้อะไรบ้าง ขอแบบชื่นใจชื่นใจหน่อย ป๊าบ What แสนเดียว โอเคผมว่ามันก็พอๆกับ บอสตัวเดียวเลย แต่สิ่งที่แตกต่างคือสำหรับคนที่ยังไม่ค่อยพร้อมที่จะเล่นพวกนี้ผมว่า หอบหืดเลยฮะ โหถ้า มีคนบอกว่า <laughs> ตอนแรกคิดว่าบอสจะมาลุมโอ้โหถ้าสมมติ2ตัวนี่มาลุมทีเดียวโอ้โห ผมว่าว้าวุ่นชิบหายแม่งแบ็กดรอปก็ปั่นปั่นปั่นลองคิดดูนะแบ็กดรอปปั่นมาก็พุ่งแบบ summon แล้วก็ตีฟรีโอ้โห โกงเหี้ย เย็ดเค โอเคนะครับวันนี้ก็ขอพอแค่นี้ก่อนนะฮะสำหรับใครที่ ลงเซตไหนกันบ้างผมก็อยากรู้เหมือนกันนะ เซตไหนแล้วก็แบบ ลองใช้สเต็ปยังไงก็ step ก็น่าเหมือนเดิมแหละผมว่าแต่วิธีการไปสำหรับใครที่มีเซตไอ้พวกเด้งเลือดนี่ผมว่าคิดว่านะครับผมคิดว่าจะถ้าจะได้เปรียบนะเพราะว่ามันบล็อก2ตัวแล้วคือเวลามันยื้อแต่ผมคิดว่าถ้ามันเซตเลือดเงี้ยถ้าไม่มี damage ก็เหมือนกันนะครับเวลาก็ไม่พอไงก็ไม่จบอยู่ดีนะฮะสำหรับใครที่ได้เซตไหนก็มาคอมเมนต์ติชมกันนะฮะแล้วก็ฝากกดแชร์ให้คนอื่นดูด้วยนะครับแล้วก็ อย่าลืมกด Subscribe ด้านล่างขวามือด้วยนะครับเพื่อเป็นการไม่พลาดข่าวสารใหม่ๆสำหรับเกมนี้นะครับเพราะว่าผมก็โฟกัสเกมนี้อยู่แล้วเพราะว่าชอบเกี่ยวกับฮีโร่อยู่แล้วนะครับแล้วก็ จะพูดอะไรต่อ สำหรับวันนี้ก็เป็นวันอาทิตย์นะครับวันนี้วันอะไรครับวันอาทิตย์ก็ วันฟรี <laughs> ทางนอนแม่งเถื่อนมากๆโอเค ไปแล้วครับบาย